Say it with me now. I'm a pimp, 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 name, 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 name. Slick back, slick back, slick, slick back.
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมในรายการน้องกรและวันนี้ผมก็จะมาเล่น Blade Ball อีกแล้วนะ หลังจากไม่ได้เล่นมาโคตรจะนาน แล้ววันนี้นะครับก็เราก็มาแอคสาวเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าเห็นสาวเล่นเยอะเหลือเกินแบบนี้นะไปเริ่มมาเลยดีกว่า เอ๊ะจะไม่ใครโทรมาตอนกูเล่นเกมอีกแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะรับโทรศัพท์แป๊บฮัลโหลว่าจังเอาเชี่ยกูตาย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายเลยใครโทรมาวะ มาจังหวะนี้ แอบครับแอบเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันตืบเรา หวังว่ามันจะมีใครมานะ ผมจะต้องโชว์แอคสาวเอ้ยมาแล้ว เอ้ยมาดิมาดิอย่าพี่อะเคยได้ที่หนึ่งมาแล้วตั้ง2 ครั้งตีไป วัดเหรอ วัดเหรอครับ วัดเหรอวัดไหนนี่ตีม้วนตีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดูปึ๊บปั๊บหมุนหมุนปึ๊บ <laughs> กูตาย มารอบนี้มา เก่งแค่ไหนกันวะฮะ เมื่อกี้เล่นสเต็ปไปหน่อยตายโง่เลยมารอบนี้ไม่ตายแน่นอน นะที่หนึ่งเฮ้ยจะสาวเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับไปด้วยกันได้เปล่าไปด้วยกันได้เปล่าน้องเฮ้ยทำไมกระตุกกระตุกวะเอ้ยบอลมานี่ไง เอาไปแล้วครับน้องโอ้โหหลับไปเลยกลายเป็นต้นไม้เลยกลายเป็นรุ่นที่หนึ่งเลยนี่ปาไป ก็มาดิครับก็มาดิครับ ผมจะเอาจริงนะผมจะแอคสาวโชว์นะครับผมไอ้นี่ปัดไปโอ้โหมันเก่งมันหลบได้จังหวะนี้เราต้องหาออกห่างจากมันก่อนเพราะบอลไม่ได้มาที่เราเผื่อแม่งปัดกลับหลังมาเดินกือ ยังไงยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันจะเล่นผมปะมันจะเล่นผมปะผมว่ามันจะเล่นผมแน่เลยไอถือไออาวุธเอคานอนโอ้ยมันไม่เล่นว่ะมันส่งให้คนอื่นมายังไงยังไงยังไงเอ้ยมาแล้วปัดไปเลยยังไงปัดไปอีกรอบนึงก็มาดิก็มาไม่ได้ผิวโอ้โหไอ้นั่นตายไปยังเหลือผมยังเหลือผมบอกเลยว่าที่หนึ่งแน่นอนมาแล้วบอลมาแล้วบอลมา ปัดเลยช้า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 ได้พาเล่มงามเหลือแค่3 คนเองได้ที่หนึ่งแน่นอนเกมนี้เพราะทำไมเหรอเพราะผมแอคสาวไงสาวดูอยู่เป็นที่อะไรวะ เป็นหาอะไรติดหินเหรอหินเป็นอะไรกันวะนี่มาแล้วมาแล้วเสียสมาธิไปแล้วหนึ่งศพจังหวะนี้1-1 1-1มาดิไอ้น้องเก่งแค่ไหนดูดาบไส้กรอกกันน้องนี่นี่ นี่ก็มาก็มาก็มาอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ <laughs> แม่งจูบกู ผมว่าผมต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่แล้ววะอาวุธแม่งชิบหายดาบไส้กรอกเชียนี้เปลี่ยนเป็น คาถาดีป่าวะเอามีดสั้นแล้วกัน Assassin's Creed ไปมาแล้วจังหวะนี้ ยังไงยังไง มีการปัดไอ้นี่มึงจะขึ้นตามมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาทำไมเดี๋ยวจัดการคนแรกเลยถือไม้ดูดซ่วมด้วย เป็นหัวกงจอให้บอลมาปัดเลยโอ้โหโดนใครวะ ใช้สเต็ปไปนิดนึงโดนใครก็ไม่รู้เฮ้ยยัง เต้นเลย เฮ้ยบอลมาแล้วบอลมาแล้วยังปัดปึ๊บ เฮ้ยมันไม่เล็งเฮ้ยมาแล้ว ก็มาดีไอ้น้องอุ้ยตายไปแล้วไอ้นั่นยังไงเหลือกี่คนวะเนี่ยไม่รู้ว่ะบอลโอ้ยประมาณ4คนนะรวมผมเฮ้ยมันปัดมาแล้วนี่ไง ยังไง เล่นพี่ไม่ได้หรอกข้าอยู่สูงกว่าอนาคินโอ้ยมันโอ้ยเล็งตัวเอ้ยปัดไปหาคนอื่นปัดไปหาคนอื่นยังไง ไอ้นั่นตายไปแล้วเหลือ3คนเหลือ4นี่ว่ะไอ้นั่นมันแอบอยู่ข้างล่าง ยังไงอึบอึบ เอ้ยไม่มีเอ้ยมาแล้วนี่ไงปัดโชว์จะสู้กับพี่แล้วน้องสาวมันคนละระดับกันเพราะว่าพี่อยู่สูงกว่าพี่อยู่บนปะการังน้องอยู่บนพื้นดินนี่ไงปัดสมาธิไอ้น้อง อุ้ยยังยักนี่ จะเล่นลูกเร็วจะเล่นลูกเร็วกูโลกโทษเผลอกดเฮ้ยบอลมาแล้ว ตีเลย จะเอาไงจะเอาจังหวะนี้เสียเปรียบเอ้ยอีกตัวนึงไปไหนวะโอ้มันล่องหนนี่ว่ะนี่อึ๊บปัดไปหาเลยนี่ไงเอาตายผือไม่ได้ 1-1 แล้วจังหวะนี้มาครับผมคลิปนี้ไม่แอคสาวครับคลิปนี้ตบสาวมาเลยเจออึ๊บ อึ๊บเฮ้ยมาเฮ้ยโชว์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โชว์ดีกว่าเดี๋ยวกูตายนี่ตัดไปปัดเลย ยัง ไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเร็วแล้วนี่ โอ้โหจะเอาดีนะมันไม่เดินโอ้โหตายไปแล้ว ที่หนึ่งอะครับน้องสาวโห ไม่แอคสาวแล้วตบสาวแทนแน่น้อง มาเกมนี้ผมว่าผมต้องเอาที่หนึ่งได้อีกรอบหนึ่งแล้วเฮ้ยปัดมายังโอ้ยตายไป one shot one shot first blood หรือเปล่าเฮ้ยบอลมาไอ้ข้างๆกูมึงจะยืนสูงกูไม่ได้ฮะอุ้ยกูโลกโทษยังไงปัดมาแล้ว สวยกับยังอุ้ยมา จัดไปยังโหไอ้นี่ครับผมอยากเล็งไอ้คนข้างๆผมมากเลย ขออยากตื้บมันอยากจัดการมันกล้าอยู่ที่สูงพร้อมกับผมเอ้ยบอลมายังจะเล่นกันสองคนใช่ไหมเอาได้ ดีเอ้ยโอ้โหปัดไปหาคนอื่นแล้วเอา <laughs> ไอ้เหี้ยกูตาย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe น้องกรนะวันนี้มาเอาที่หนึ่งนะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมันเนิ่นนานนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้น้องกรลาไปก่อนบ๊ายบายโง่